สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้บ้านเรามีกิจกรรมอะไรก็ขอฝากรับชมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
Welkom op zeven, zeven, acht, negen, tien, elf.
ชวนกันเล่นอะไรเมื่อกี้ ชวนกันเล่นอะไร ฮะ
Bomba, doba, dum, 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 dum.
ไม่ใช่น้องชวนไฮไฟ บ็อกซ์น้องชวนบ็อกซ์ กว่าจะซื้อกับข้าวเสร็จเปลี่ยนที่นั่งกันกี่รอบเนี่ย ยังกินไม่ได้ไปจ่ายตังค์ก่อน กุ๊กกุ๊ก อร่อยไหมครับ
อะไร
มิลานะ อร่อยไหม
อะไรน้ำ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 
อากาศดีนะคะ เลยพาเด็กๆมาฟาร์มค่ะ มาดูสัตว์ อากาศดีในที่นี้ก็คือว่ามีแดดนะคะ แต่อากาศแย่ในที่นี้ คือมีลมค่ะ ลมแรงหนาวค่ะ มาแล้วแพ้มาแล้ว
Oh. ชามากมากพี่ พี่เป๊ เฮ้ย เอ๊ะนี่เรากินอันนี้
เขากิน เขากินอะไรอ่ะ หัวไชเท้าอะ อะไรครับ จะให้เขากิน อ่ะ เขา เขา เขารู้ว่าจะได้มีของกินให้ เขารีบออกมาแล้ว เมียนาน่าอยากเอาให้นะคะ แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วกลัว
แม่เจ๊เจ๊
อะไรนะ
เจ๊เจ๊เจ๊แล้วก็ให้ส่งอ่ะ
อ๋อ จะได้หักลูก หักแล้วก็ให้
ใช่แล้วก็
โอเค เอาอีก
ตรงตัว
โอเคครับ มีแล้วนะ เขาร้องว่าอะไรลูก แม่ได้ยินไหม เขาร้องว่าไงคะ
แม่แม่
แม่
แม่
จ๋า
แม่แม่
<laughs> ตัวอะไรมีแล้วนะ กิ๊บ ครับ
วันนี้เขาใช้ยัน
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เขาไปอยู่ในบ้านแล้ว เขานอนหลับเหรอ โอ้ มีตัวนึงตื่นอยู่ตรงนู้น ขี้เกียจ ขี้เกียจเหรอ หรือพักผ่อนตัวใหญ่มาก พอรู้ว่าจะได้กินตื่นเลย ตัวอะไรคะ
แม่แม่หมู
หมู
แม่
จ๊ะ
ดู
อ๋อ แพ้ค่ะลูก <laughs> อ๋อ เขาเดินไปข้างนอกเฉยๆ อีกตัวนึงเหรอ อันนั้นก็แพ้ อ๋อ โอ้ลมมันแรงลูกลมมันแรงเข้ามา เปิดหัวเถิกหนูหมดแล้วลูก ตัวอะไรนะลูกเนี่ย อันนี้อะไร เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไร
หุ่นไล่จ้า
หุ่นไล่กา ทำไมนะ
กระต่ายจืนอยู่
กระต่ายตื่นอยู่
แม่จีบ
เนี่ยตื่นอยู่ เขากินไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ เขาได้กินแต่แครอทมั้งเขาเบื่อแล้วมั้ง ลองไปให้ตัวอื่นนี่มีหลายตัว
อันนี้
อืม หุ่นไล่กา เขาตื่นเต้นใช่ลูก น้องเราก็ตื่นเต้นไม่ใช่แค่กระต่ายอย่างเดียว ลมพัดแรงแรงจริงๆ แรงจนมิลาน่าน้ำตาไหลนะคะ มิน่าใกล้ๆ ไหนมิลาน่าน้ำตาไหลอะ ถึงลมจะแรงแต่ว่ามีแดดมิวก็ถือว่าพออากาศดีนะคะ ได้พาเด็กๆมาสูด
แม่เขาก็ตรงนั้น
อากาศบริสุทธิ์ข้างนอกนะคะ อะไรลูกเขาตัดต้นไม้ใช่ครับ กระต่ายตัวใหญ่ น้ำค่ะใช่ลูก มันน่าตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ กระต่ายหนูไปดูใกล้ๆก็ได้ลูก
แม่
ไปดูใกล้ๆไหม
แม่
อายอายได้ลูกรูปได้
แม่เป็นลูกลูก
ยายจะได้รูปๆได้ใช่ไหม
ไอ
เขากำลังกินแม่ว่า น่าจะเป็นเผือกหรือเปล่า
ไอ แม่ดูเขามีเมือง
เหมือนกันหมดเลย อืม มีน่าอยากรูปไหม อายอายะ กันได้เปล่า
ไปที่เก้า
ระวังล้มนะ
มา อี โน
<laughs>
ไม่โน
ไก่
ไก่
ป้าป่าเรียกว่า กิฟ ก็เซอร์เก่งครับผม เมื่อวานหมิวไปทำงานนะคะ แล้วพอดียายที่ร้านเขาจะเด็ดคะน้าเหลืองๆเอาไปทิ้งนะคะหมิวก็เลยเสียดายเพราะมันแค่เหลืองไม่ได้เป็นขึ้นราอะไรนะคะ ก็เลยว่าจะมาทำกับข้าวผัดซีอิ๊วให้กับฝรั่งได้ลองกินนะคะหมิวใช้หมูแทรกมันนะคะ เพราะว่าหมูนุ่มทำกับข้าวอร่อยนะคะ ที่นี่ขายมันมีติดกระดูกหมิวก็จะเลาะกระดูกเก็บไว้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ หมักหมูนุ่มนะคะ เมื่อก่อนก็ดูตามสูตรคนอื่น เดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ใจค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ นุ่มก็กินไม่นุ่มก็กินจ้า ระหว่างที่หมิวเตรียมทำกับข้าวนะคะ แล้วก็เปิดทีวีให้เด็กๆ แล้วมาดูลูกสาวกันนะคะ ว่าตอนวันนี้รับบทบาทเป็นทหารค่ะ มิลานะ เป็นทหารเหรอ ใส่หมวกเป็นทหารเลยนะ ใช่ปะ ครับผมคนรื้อกะละมังอันนี้นะคะ ของแม่นะคะ นั่นก็คือตัวแสบคนนี้นะคะรื้อมาเล่นนะคะ แล้วก็แบ่งกันคนละอันกับพี่
ไหน
อยู่ไหน
อืมนี่
อยู่นี่ สวมให้แม่แล้ว
ไม่
อะไรอะเอามันใส่ไม่ได้แม่หัวใหญ่แล้ว อ๋อได้ด้วย มีแล้วนะ
ไม่
เดี๋ยวเล่นดูดิ อะไร
นี่มา
อ่า ใส่ได้ปะ อ่า พอแล้ว ไม่เห็นแล้วค่ะ ลูกสาว โอ้ย หายเดอะแตะ อะไร หมิวเป็นคนทำอาหารไม่เก่งนะคะ แต่พอเริ่มทำได้ก็ว่ามันทำง่ายนะคะ อย่างผัดซีอิ๊วก็แค่ใส่เนื้อสัตว์ ใส่ไข่ ใส่เส้น ใส่ผัก ปรุงรสแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อืม มันจะเป็นยังไงนะ อร่อย พอกินได้ แย่มาก เชิญจ้า เชิญรับชมได้เลยจ้า พออย่าเพิ่งเล่นตลกตอนนี้เลย ไปดูลูกก่อนเถอะฝรั่งชอบกินเผ็ดนะ ชอบไหมที่รักพี่เต๋อ
Tuurlijk. อร่อย อร่อย อร่อย
ทำอะไรลูก
ไม่
ไม่กินผักไม่ลองเหรอ
ไม่
มีแค่นั้นละมั้ง มีแค่นั้นแหละ
พ่อ
ป้าป่ารับหน้าที่ไปเลย อร่อยไหมกันเอเตอร์
Zeker. Dat is wel lekker hoor.
เนี่ย
Ja.
ผัดซีอิ๊ว
Hoe?
ผัดซีอิ๊ว
Eeuw.
เน่
Ilana, eeuw.
เน่ จะเด่นใช้ตะเกียบโอ้โหอร่อยไหมลูก
Heb je jeuk, heb je jeuk heb je jeukmeisje?
มันต้องขนาดนั้นเลย เหรอ
Hm?
เนี่ย ฮัน ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ไม่น่าอร่อยไหม อร่อยไหม โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เจเดนพูดได้ไหมผัดซีอิ๊ว
Watซีอิ๊ว
เจเดนกินอะไรครับ
สีนม
<laughs> อร่อยค่ะ อืม
Moet even filmen voor je.
โอเค
Basket.
Wat?
อ่า ลู
ผัดซีอิ๊ว
บะซีนม
นี่ซีอิ๊ว อะไรนะ
อิม
อิ่ม
กัน อิม
ให้ภาพยืนยันนะคะทุกคนเกลี้ยงกระทะเกลี้ยงจานเลยจ้าไม่รู้ว่าอร่อยหรือว่าทำน้อยนะคะ
เอ็มพ่อบ้ารีบ
อ๋อใช่ไหม
พ่อบ้าเอาหรือ
หนูกินอะไรมิลานะ
ไม่
ไม่ไม่รู้
ไม่
Wat ben je,
ไม่รู้
wat ben je aan het eten?
ไม่เป็นไร
ไม่ได้กินอะไร
Chocola.
ช็อกโกแลต
ใส่ที่ไหน อร่อยไหมล่ะ
<laughs>
หันหลังเลยกลัวคนแย่งเหรอโอ้โห น้องกินของหวานแล้วพี่ยังกินของคาวไม่เสร็จเลย
แม่
ครับลูกใกล้จะหมดแล้วย่าคำที่สองครับลูก
แม่
บ้าบ้า อาจจะได้กินแล้ว
เอาบ้าน กะกะ บ้าปุ๊บ
Kinting Jaden.
ฮะ อะไรลูก อะไร
อี
จะให้แม่กินบ้างเหรอจะให้แม่กินเหรอ
Kinting banana. Kinting king.
อีอี
เอาอีก งัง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  ลงเถอะ
ไม่ถูก
อ๋อ
Wat kijken? Wat?
Ja.
มา ไม่ถูก
โอเคครับลูก คนกินไหม
Karamel? En karamel is toch?
อ่ะ
กิน
Nee hoor, moet je proeven.
ก็คือ go
Karamel, hetzelfde als uh,
กิน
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 กินไหม
in yoghurt, zie je?
เออไม่
กินช็อกโกแลตไหม
Zie je? Karamel.
ก็คือก็
ไหม
เออ ไม่
Die leuk.
คะ
ก็
Ja. Gaat niet leuk.
จะเย็นมือจะเปื้อนมานั่งกินบนเก้าอี้
Nou, karamel.
อืม
Hoe kan dat nou?
ผัดมาม่าซีอิ๊ววันนี้นะคะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับเด็กๆมิลาน่าไม่ค่อยกินเส้นแต่ว่ากินเนื้อไปเยอะมากเลยนะคะ ขอเติมเยอะมาก เจเดนไม่ค่อยกินเนื้อแต่ว่ากินเส้นแต่ก็กินช้าเราก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ